สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ ได้มีโอกาสนะครับ มีอาชีพใหม่แล้วครับ นี่อาชีพใหม่ของครูไทบ้านนอกครับ เฮ็ดอ่างนะครับ บ่อเลี้ยงนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือกบนะครับ อาชีพใหม่ของครูไทบ้านนอกครับ เลี้ยงกบขายนะครับ นี่เลี้ยงกบแบบว่าอิงธรรมชาตินะครับ อิงธรรมชาติให้มากที่สุดนะ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพราะว่ากบมันขี้เหม็นนะครับ ก็เลยต้องเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพื่อไม่ให้มันเหม็นนะครับ ก็เฮ็ดอ่างเลี้ยงนะครับ นี่ ในสวนนะครับ ในแปลงนะครับ กะมีต้นหญ้านะครับ เป็นที่หลบของกบนะครับเนาะ กะแต่ว่าตัวนี้กะมีปัญหานิดนึงนะครับ กะคือแบบมันหงอยๆ นะครับเนาะ กะสิได้แบบดูแลนะครับ ครับ คลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับอาชีพใหม่ครูไทบ้านนอกครับ ครับ สวัสดีครับผม